พลูสนิม ชื่อเป็นพลูนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็น ตระกูล Philodendron นะคะ นี้ปลูกย้อย เราเลี้ยงต้นนี้ในน้ำนะคะ วางไว้ในห้องน้ำก็จะเป็นใส่โถ แล้วก็ใส่หินลงไปเพื่อ ยึดกับต้นลำต้นของเขานะคะ แล้วก็ใส่น้ำเนาะ คือปลูกในน้ำได้นะคะ แต่สังเกตว่าเขาจะใบเล็กกว่าปลูกในดิน ถ้าเป็นใบนี้ <coughs> ใบใหญ่ๆนี่นะคะ เป็นใบ original ที่ตอนซื้อมาอยู่ในดิน จากนั้นเราก็มาเลี้ยงในน้ำ พอเลี้ยงในน้ำ อยู่ได้ สวยเหมือนกัน แต่ว่า ใบจะเล็ก หน่อยนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยเป็นสีสนิมเท่าไหร่ จะออกแนวเขียวๆ สีเขียวๆ เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าเราปลูก ในร่มนะคะ ก็คืออันนี้คือวางไว้ในห้องน้ำ เนี่ยค่ะ แต่ใบก็สวยนะคะ ก็คือใบสวยใช้ได้เหมือนกัน แต่จะเล็กกว่า เลี้ยงง่ายมาก แค่คอยเติมน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำสกปรกก็เปลี่ยนน้ำให้บ้าง อันนี้เริ่มย้อยแล้ว สวยดี